สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราอยู่กันที่เกษรฟาร์ม และที่นี่มีอะไรดีนะหรอ มาเลยตามมา เดี๋ยวเราจะพาไปดู ชะดามและที่นี่นะครับก็คือฟาร์มปลูกเมลอนนั่นเอง มีหลายสายพันธุ์มากๆเลย เห็นแล้วแบบอยากกินมากๆเลยครับ และโดยเฉพาะลูกนี้นะ บอกเลยขอจองละกัน วันนี้ทิกเกอร์กับไลออนขอมาเป็นชาวสวน1วันนะครับทุกคน และนี่คือพี่โลดนะครับ เจ้าของสวนของเราซึ่งใจดีมากๆ ทั้งยังสอนวิธีการปลูกเมลอนให้เราด้วยแงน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 ก่อนไปชิมเมลอนขอแว่นหน่อยแล้วกัน และก็มาถึงเวลาที่เรารอคอยมานาน เมลอนหอมๆยั่วๆมาแล้วครับ เรามากินกันเลย คำเดียวรู้เรื่อง อยากจะบอกนะครับทุกคนว่ามันทั้งหอมกรอบและก็หวานมากๆเลย อร่อยฟินเวอร์ และตบท้ายด้วยเมลอนปั่นอีกสักแก้วหนึ่งครับทริปนี้บอกเลยอร่อยฟินสุดๆไปเลย